ดอยผาหมี คืนนั้นมันเงียบเกินไป ลมไม่มีสักนิด ทั้งที่ปกติแถวนี้ ลมแรงจนต้นไม้แทบถอนรากถอนโคน ผมกับไอ้ศักดิ์เดินนำลูกหาบขึ้นไปตั้งแคมป์ใกล้ๆกับหน่วยพิทักษ์ป่า เราตั้งใจจะขึ้นไปดูดาวกัน ความเงียบมันน่าอึดอัด จนผมต้องหยิบวิทยุสื่อสารขึ้นมาเปิด หวังจะฟังอะไรฆ่าเวลา แต่สิ่งที่ได้ยินกลับเป็นเสียงซ่า แล้วก็เสียงนับเลขแปลกๆ สำเนียงเหมือนคนพูดภาษาคนละเผ่า มันนับวนไปวนมา ผมปรับคลื่นหนี แต่ก็ยังได้ยินอยู่ดี ไอ้ศักดิ์หันมามองหน้าผม มึงได้ยินเหมือนกูไหม ผมพยักหน้า เหงื่อเริ่มซึมตามไรผม อากาศมันเย็นลงอย่างรวดเร็ว หนาวจนจับขั้วหัวใจ ผมเห็นลูกหาบเริ่มสวดมนต์พึมพำ เอานะ คงเป็นคลื่นแทรก ผมพยายามพูดให้ดูมั่นใจ แต่ในใจนี่สั่นไปหมด เรากางเต็นท์เสร็จก็ก่อกองไฟ ผมนั่งลงข้างๆกองไฟ หันหลังให้ป่า แสงไฟมันส่องไปได้ไม่ไกลนัก ความมืดรอบตัวเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ ตอนนั้นเองที่ผมเห็น เงาอะไรบางอย่างวูบผ่านหลังผมไป ไฟฉายในมือผมกระพริบถี่ๆ เหมือนจะบอกอะไรบางอย่าง ผมรีบหันไปมอง แต่ก็ไม่เจออะไร มึงเห็นอะไรไหม ผมถามไอ้ศักดิ์ เห็นอะไร มันถามกลับ ผมไม่ตอบ ได้แต่นั่งมองเข้าไปในความมืด ความเงียบกลับมาอีกครั้ง คราวนี้มันหนักหน่วงกว่าเดิม เสียงนับเลขในวิทยุสื่อสารก็ดังขึ้นเรื่อยๆ เร็วขึ้น เร็วขึ้น แล้วไฟฉายในมือผมก็ดับวูบ